นับเป็นไอเดียสุดปังที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง เมื่อกลุ่มแม่บ้านแปรรูปผลิตภัณฑ์จากอาหารทะเลและผู้นำชุมชน แห่งศูนย์เรียนรู้บ้านท่าแลหลาตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล ได้ผนึกกำลังนำกุ้งเคยวัตถุดิบพื้นถิ่นที่อุดมสมบูรณ์ มายกระดับโดยนวัตกรรมการแปรรูป พลิกภาพจำจากกะปิท่าแลหลาที่คุ้นเคย สู่ผลิตภัณฑ์ใหม่สุดว้าวอย่างเซมเบ้กุ้งเคย ผงโรยข้าวกุ้งเคย และกุ้งเคยหวาน โดยเฉพาะเซมเบ้กุ้งเคยที่สร้างความแปลกใหม่เป็นพิเศษสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคย เซมเบ้คือขนมข้าวเกรียบสไตล์ญี่ปุ่น ที่ขึ้นชื่อเรื่องความกรอบมีทั้งรสเค็มและหวาน การนำวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างกุ้งเคยมาทำเป็นเซมเบ้จึงเป็นการผสมผสานที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ให้เป็นของฝากสวยหรูดูแพง ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ความสำเร็จในการต่อยอดภูมิปัญญาสู่สินค้าพรีเมียมครั้งนี้ เกิดขึ้นจากความร่วมมือกับกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำ กรมประมง ที่ได้เข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีการแปรรูปให้แก่ชาวบ้าน พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของแพคเกจจิ้งที่สวยงาม เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างความหลากหลายให้แก่สินค้า สูตรเด็ดของเซเบ้กุ้งเคยนั้นทำง่ายและนำไปต่อยอดได้จริง ขั้นตอนเริ่มจากนำกุ้งเคยไปแช่น้ำ สิบ นาทีแล้วล้างให้สะอาด จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดมานวดให้เข้ากัน ปั้นเป็นก้อนกลมขนาดประมาณ ห้ากรัม แล้วทับให้เป็นแผ่นด้วยเครื่องทำขนมอบกรอบ ก่อนจะนำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส นาน สอง นาที ก็จะได้เซมเบ้สีเหลืองทองกรอบอร่อย ซึ่งกลุ่มแม่บ้านยังสร้างสรรค์รสชาติดำด้วยสาหร่ายหรือวัตถุดิบอื่นๆ ได้อีกด้วย เบื้องหลังความอร่อยคือวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยม นายกกำพลรายาประธานกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากอาหารทะเลบ้านท่าแลหลาเล่าว่าชาวบ้านท่าแลหลามีวิถีชีวิตผูกพันกับการออกเรือหากุ้งเคยมานานกว่า เจ็ดสิบสาม ปี โดยกุ้งเคยของที่นี่คือกุ้งเคยตาดำที่มีจุดเด่นคือไม่มีทรายเจือปน เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นดินโคลนทำให้ได้วัตถุดิบที่สะอาดและมีคุณภาพสูง ซึ่งมีให้จับได้ตลอดทั้งปี นายกำพลกล่าวด้วยความยินดีว่า การอบรมครั้งนี้ถือเป็นการต่อยอดครั้งสำคัญที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กุ้งเคย จากเดิมที่ทำได้เพียงกะปิ การแปรรูปเป็นขนมที่ทำง่ายทานง่ายและเหมาะเป็นของฝาก ถือเป็นโอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นสำหรับชุมชน ด้านนายนิพนธ์เสนอินองค์จังหวัดสตูลได้ชี้ให้เห็นว่าการตลาดคือหัวใจสำคัญ โดยนอกจากการให้ความรู้ด้านการแปรรูปแล้วยังได้เชิญบริษัทประชาราษฎร์เข้ามาเป็นช่องทางการตลาด เพื่อจับคู่ระหว่างเกษตรกรผู้ผลิตกับบริษัทผู้ซื้อโดยตรง ผลักดันให้สินค้าประมงท้องถิ่นของบ้านท่าแลหลาเป็นที่รู้จักในวงกว้างและเจาะกลุ่มเป้าหมายใหม่ได้อย่างยั่งยืนด้วย